หมูมะนาว ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือด เราก็จะนำหมูที่เราหั่นเอาไว้ลงไปลวก ลวกให้สุกได้ที่เสร็จแล้วตักขึ้นมาพักเอาไว้ แล้วเราจะมาทำน้ำยำหมูมะนาวใส่น้ำปลาลงไป น้ำมะนาว น้ำตาลมะพร้าว เสร็จแล้วคนให้ละลาย เรียบร้อยเราก็จะใส่ผงนัวลงไป ตามด้วยพริกขี้หนู กระเทียม เสร็จแล้วชิมรสชาติได้ที่เราก็จะใส่หมูที่เราลวกเอาไว้ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นอันเรียบร้อย หมูมะนาว